หนูขอใช้คำนี้คำว่าขายชาติ มันเป็นช่วงที่ผีมันนำ ปีหน้าเราเห็นเลยว่าคนที่จะรวยก็คือรวยจาก โอเค มา คือมันจะมีเรื่องของการ คือหลักที่สุดที่หนูพูดที่อื่นไม่ได้หนูขอใช้คำนี้คำว่าขายชาติไม่ได้ขายชาติคือเอาเงินไปให้คนอื่นหรืออะไรนะไปมองคำว่าขายชาติคือหมายความว่าเราทำให้ประชากรของคนไทยลดลงแล้วเอาประชากรของต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศไทยการที่จะมาทำการรณรงค์ให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ประเทศไทยเนี่ยได้เงินกลับมาท่องเที่ยวเนี่ยหนูก็เห็นด้วยนะอยากให้มันกลับมามีรายได้เหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่กลัวมากๆเลยก็คือต่างชาติมันเข้ามาซะจนแบบว่าเราไม่มีที่ยืน ถ้าสมมติมีกฎหมายชัดเจนอย่างเช่นเอาต่างชาติเข้ามาแต่ห้ามมาเป็นแรงงานต้องใช้แรงงานไทยเท่านั้นหรือถือครองกี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยโอเคหนูเห็นด้วยแต่ถ้าปล่อยให้เขาเข้ามา 100% อย่างเช่นจีนเข้ามาเปิดร้านอาหารจีนพนักงานในร้านคือคนจีนทัวร์ก็คือจีนทุกอย่างคือแล้วเงินมันไปไหนอะเงินมันก็วนอยู่กับกลุ่มเขาเท่านั้นแล้วรัสเซียก็ทำเหมือนกันประเทศอื่นก็ทำเหมือนกันแล้วหลังจากนี้คนไทยจะทำงานอะไรเพราะว่าของทุกอย่างแพงหมดแล้วดีไม่ดีเราต้องไปซื้อของเนี่ยของจากห้างญี่ปุ่น ของจากห้างเกาหลีต่อไปอาจจะต้องไปซื้อของจากห้างจีนแอปจีนทุกสิ่งอย่างแล้วแอปไทยเราไปไหนปีมะโรงปีหน้ากับประเทศไทยปีมะโรงปีหน้ากับประเทศไทยหนี้สินมาเรื่องของที่เป็นเสียบปลั๊กของที่มีหม้อแบตเตอรี่พวกนี้จะเข้ามาตีในประเทศไทยแต่ไม่ใช่ของไทย6กับ7รวมกันคือจีนเป็นหลักเลย โดยรวมของพื้นดวงเนี่ยปีหน้าเนี่ยพระสยามเทวาธิราชไม่ค่อยทำงาน คือหลายๆศาสนากับหลายๆความเชื่อเนี่ยมันเข้ามาทำให้ประเทศมันรู้สึกว่าศาสนาพุทธไม่เป็นศาสนาหลักการบูชาการไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นช่วงที่ผีมันนำอะค่ะ คำว่าผีนำปุ๊บเนี่ยมันตีได้หลายประเด็นผีนำคือคนเล่นของคนเล่นผีคนเล่นไสยศาสตร์คนเล่นไสยดำพวกนี้เป็นเรื่องปกติมายมองเป็นเรื่องปกตินะกับอีกอย่างหนึ่งคนที่ทำธุรกิจสีเทาไปถึงดำพวกนี้เรียกว่าผีกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผีที่เป็นคนแล้วอพยพเข้ามาโดยที่ไม่มีหลักฐานที่แน่นอนไม่มีเอกสารปีหน้าจะเป็นปีของพวกนี้ทั้งหมด ทะลักงานใหญ่ไม่ได้ทะลักแบบนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นคนไทยต้องเตรียมตัวอันนี้ไม่ได้แบบให้กลัวนะแต่คนไทยต้องเตรียมตัวแล้วว่าเราจะอยู่กันยังไงโดยที่เราไม่ขาดแคลนอาหารแล้วเราก็ไม่ต้องเอาอาหารของต่างชาติเข้ามากินเราต้องดูแลกันเองทุกอย่างผลไม้อาหารของใช้อะไรอย่างเงี้ยมันควรจะมีการที่แบบจำกัดคนเข้าอ่ะเพราะว่าคนไทยเข้าจีนเขายังจำกัดเลยแต่ว่าเอาเข้ามาในไทยไม่มีการระวังอะไรทั้งสิ้นมันก็ดูไม่ balance กันมันอันตรายเข้าใจมันกระตุ้นเศรษฐกิจอะแต่ว่ากลายเป็นคนจีนจริงๆที่เขามีเกรดเขาก็จะบอกว่ากระตุ้นเพื่ออะไรหรอแสดงว่ามันต้องมีเหตุและเรื่องของการขายตับไตไส้พุงที่มันอยู่ชายแดนเขาก็ยิ่งกลัวกันเข้าไปใหญ่ สิ่งที่แบบห่วงที่สุดเพราะว่าต่อไปคำว่าผักก็กลายเป็นผักนำเข้า แล้วก็กลายเป็นขายที่ให้ต่างชาติหมดคนไทยไม่มีที่ทำนาขายตึกก็ขายให้ต่างชาติเราต้องการให้เศรษฐกิจดีขึ้นแบบนี้หรอมันไม่ใช่ไงหนูขอเตือนอย่าให้ผักแพง2อย่าให้อาหารของคนไทยแพง3คือดูแลเรื่องการศึกษา4คือเรื่องอสังหาอย่าให้คนมาติฉินนินทาได้ว่าขายประเทศก็เนี่ยแหละค่ะห่วง มากๆเพราะว่ามันเป็นต้นปีที่ว่าจะเปลี่ยนจะไม่เปลี่ยนเศรษฐกิจเอาจริงปีหน้า ปี67เป็นปีที่หนูถือว่าหนักในแง่ของโลกเราด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะตกรอบนี้มันจะตกจากการที่1หุ้นทั้งประเทศตกหมด แล้วก็ทั่วโลก <laughs> มันตกหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เอาเงินไปลงจากหุ้นเนี่ยเงินเขาก็แย่กันระนาวอยู่แล้วแล้วก็พวกเทรดทุกสิ่งอย่างมันจะตกกลับไปสู่ยุคเดิมที่หนูเคยบอกพี่ว่ามันจะกลับไปสู่ยุคก่อนก็คือเงินสดทองคำน้ำมันข้าวสารอาหารแห้งคล้ายกับยุคสงครามเก็บเอาไว้ของพวกนี้ยังไงมีค่ามีราคาหนูถึงอยากให้ดูแลในเรื่องของการเกษตรเรื่องข้าวเรื่องอาหารให้ดีเพราะว่ามันคือปัจจัยหลักในอนาคตเลยว่าถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นช่วงปลายปีหนูไม่พูดหนูยังไม่พูดแต่ว่าปลายปีเนี่ยมีเหตุจากประเทศอื่นแน่นอนซึ่งประเทศไทยก็ควรที่จะเป็นฮับในการส่งออกอาหารข้าวสารก็เลยอยากให้กลับมาดูตรงนี้เยอะๆเพราะว่าถ้าสมมติไปดูแบบตรงอื่นนะเรียกคนเข้ามาเรียกคนเข้ามาแต่เราไม่ได้พัฒนาในสิ่งที่มันควรจะเป็นในอนาคตที่แบบยั่งยืนให้คนไทยได้อยู่เงี้ยถึงเวลาพังเราพังทั้งหมดจริงๆโครงสร้างประเทศไทยเขาวางมาดีอยู่แล้วอะประเทศเกษตรกรรมเพราะมันคือเงินและมันคือทองคำในอนาคตปีหน้าเราเห็นเลยว่าคนที่จะรวยก็คือรวยจากผักอาหารหมูไก่ข้าวไข่ที่มีคุณภาพดี เป็นผลิตภัณฑ์สายมูแบบใหม่นะคะ ก็ถือว่าครบเครื่องสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายสมัยนี้ก็ต้องแต่งหน้าด้วยนะคะไปก็มีการปลุกเสกนะคะ เป็นเครื่องสำอางนะคะณเดวาคอสเมติกนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็เป็น cleansing balm นะคะ เป็นเนื้อที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นแป้งนะคะที่เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ไว้ซับเวลาก่อนแต่งหน้านะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเกรดแบบ counter brand ที่ดีมากๆ คุณภาพดีใช้แล้วไม่แพ้นะคะ แล้วก็มีแป้งนะคะที่ไว้คอยซับด้วยนะคะ ผสมรองพื้นแล้วก็ครีมกันแดดนะคะ SPF 50 บวกบวกเลยนะคะ แถมยังมีลิปสติกทั้งหมด 5 สีนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ไปปลุกเสกทั้งหมด 3 วาระ ใช้เหมือนพระเลยปลุกเสกทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ตั้งแต่ไปเป็นภิกษุณีนะคะ ก็คือเอาส่วนผสมมาปลุกเสกนะคะ แล้วก็ตอนที่ขออนุญาตใช้ชื่อทำโลโก้ แล้วก็ตอนที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยไปก็ปลุกเสกทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากติดต่อเข้ามานะคะ สามารถติดต่อได้ทาง LINE แอดนะคะ @ ค่ะ PLAI 888 นะคะ หรือว่า @PLAI 999 ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสู ง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย